สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเมษาของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ น้องเมษาของพวกเราวันนี้มาพบกันเหมือนเคยนะคะ สวัสดีสวยๆแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีคุณแม่สวยๆนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ น้องเมษาลำซิ่งตัวเล็กของพวกเรานะคะ อายุ 8 ปีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ต่อไปเราจะไปพบกับแม่ๆของพวกเรานะคะ ก็แม่เจ้าคุณแล้วก็แม่มะลิของพวกเรานะคะ น้องเมษาสวัสดีอีกครั้งเร็ว สวัสดีหน่อย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 30 นะคะ มาพบกับแม่เจ้าคุณของเรานะคะ แม่เจ้าคุณกำลังกินหญ้าที่พ่อควานของเราตัดมานะคะ ก็ได้คะแนนจากแม่ๆพ่อๆทุกท่านนะคะ ที่หญ้าตรงนี้นะคะ ที่พ่อควานเราตัดมาให้นะคะ ได้คะแนนจากแม่ๆพ่อๆใจบุญนะคะ ที่เติมคะแนนมาช่วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่ๆพี่ๆแล้วก็พ่อๆทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนช่วยนะคะ ต่อไปเป็นแม่มะลิของพวกเรานะคะ ก็เมื่อคืนก็ไลฟ์สดกันมานะคะ ได้คะแนนได้ไปตัดหญ้า พรุ่งนี้มะรืนนี้เราก็จะไปเอาต้นสับปะรดอีกหนึ่งคันนะคะ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ต่อไปไปพบกับแม่ตะวันของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน แม่ๆพ่อๆใจบุญนะคะ วันนี้ก็วันที่ 30 นะคะ มาพบกับแม่ตะวันนะคะ เมื่อคืนไลฟ์สดนะคะ ได้ส่วนแบ่งจากเพื่อนๆของท่านนะคะ ได้มาเติมคะแนนให้นะคะ ให้แม่ตะวันได้กินนะคะ พ่อควานนะคะ จัดป้อนแม่ตะวันได้แล้วนะคะ
ครับ ป้อนคุณแม่ตะวันนะครับ
แม่ตะวันจะได้กินผลไม้หวานๆนะคะ จากคะแนนของแม่ๆพ่อๆใจบุญทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเติมคะแนนเข้ามาให้ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ก็ฝากแม่ๆพ่อๆแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กดไลค์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ